สวัสดีครับ ชาวราศีธนูครับ มาดูกันว่าอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้ครับ ผมไม่ได้เจาะจงนะครับว่ามันเป็นช่วงเดือนไหนเวลาไหนแต่ คุณมาเจอคลิปนะครับแล้วอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณบ้าง มันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ ดังนั้นให้คุณรับพลังงานดีๆไปแล้วกันนะครับ ช่องผมเนี่ยมุ่งเน้นให้คุณ ได้รับพลังงานดีๆนะครับ ไม่เน้นตรงเนาะ ก็ลองมาดูกัน คุณจะอยู่ในราศีหรือลัคนาก็ได้นะครับ ชาวธนูก็มาดูกัน แล้วก็ ผมต้อง บอกว่านะครับแมสเซจข้อความที่อ่านออกไปผมอ่านตามไพ่นะ มันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีข้อความคำพูดที่อาจจะไม่ถูกใจสำหรับบางคนนะครับ ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เปิดใจลองรับฟังนะครับ แนวการอ่านไพ่นะครับ ดูเนาะ ก็มาดูกันชาวราศีธนูอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้อะไรจะเกิดขึ้นครับ ชาวธนู อะไรจะเกิดขึ้นครับ ชาวธนูโอเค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  ชาวราศีธนูลัคนาธนูเร็วๆนี้อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณครับ Optimism นะครับไพ่ใบนี้คือการคิดบวกเลย คือการมองโลกในแง่ดีเลยนะครับ ถ้าคุณดูนะครับมันเป็นเหมือนไดอารี่ มันเป็นเหมือนสมุดเนาะที่เป็นรูปหัวใจ แล้วก็มีดอกไม้เติบโตงอกงาม มันเหมือนชีวิตคุณเติบโตงอกงาม จาก สิ่งที่คุณเขียน สิ่งที่คุณพูด สิ่งที่คุณรู้สึกกับชีวิตของตัวคุณนะครับ เพราะว่ามันคือไพ่ของการมองโลกในแง่ดี ดังนั้นชีวิตของคุณครับ ชาวธนู ตราบใดที่คุณมีการมองโลก ในแง่ดี ตราบใดที่คุณมีพลังงานดีๆชีวิตของคุณดีแน่นอนนะครับ ผมเป็นชาวธนูเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดูตาม แบบตะวันตกผมจะไปตกราศีมังกรนะครับ คือตั้งแต่เกิดมาหรืออะไรก็ตามผมก็รู้สึกว่าทำไมชีวิตยากจัง ทำไมชีวิตแย่จัง ทำไมชีวิตไม่เหมือนคนอื่น ทำไมแบบทรมานจัง ทำไมทุกข์จัง ทำไมแบบบ้านไม่มีเหมือนคนนั้นไม่มีเหมือนคนนี้ จนผมณตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าที่ชีวิตเป็นแบบนั้นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ผมคิด สิ่งที่ผมสร้างขึ้นมาหมดเลย มันคือสิ่งที่ผมแบบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหมดเลยครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่า เราจะเปลี่ยนชีวิตจะเปลี่ยนนะครับ คือเราต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อน เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ If you're going to make up story in your head about people and circumstances, please make them love story with happy ending เนี่ยครับ มันเหมือนไดอารี่ คือ เราใช้ชีวิตอะครับมันเหมือนการเล่นละคร เนาะมันเหมือน story อะครับที่เราสร้างขึ้นมาในหัวเราสร้างเรื่องราวอะไรอะเราก็จะได้เล่นบทละครนั้น ถ้าในหัวคุณสร้างเรื่องราวแย่ๆสร้างเรื่องราวชีวิตแบบโห เหนื่อยนะครับท้อทุกข์นะครับมีปัญหาความรักนะครับเบื่องานนะครับ เบื่อคู่นะครับ คิดว่าชีวิตของคุณเจอแต่ปัญหาเจอแต่คนเอาเปรียบอะไรต่างๆคุณลองสังเกตดูมันเกิดจากความคิดของคุณนะครับแล้วความคิดของคุณนั้นกลับกลายเป็นจริงใช่ไหมครับดังนั้นนั่นแหละครับคือบทละครที่คุณต้องเล่นมันจะดีกว่าไหมครับที่คุณเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน story เรื่องราวใหม่ของคุณเนี่ยให้เป็นเรื่องราวที่เป็น love story อะครับมีความสุขแล้วก็จบแบบ happy ending นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยผมก็บังเอิญไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งมามันเป็นหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จแหละเขาก็ คิดว่าชีวิตเขาเหมือนการเล่นละครบทหนึ่งครับดังนั้น เขา สร้างเรื่องราวชีวิตของตัวเองใหม่หมดเลยนะครับเขาชัดเจนว่าเขาจะเป็นใครเขาจะประสบความสำเร็จแบบไหนเขาเลือกที่จะคิด ในมุมที่แตกต่างจากเดิมนะครับของชีวิตเขานั่นเองแล้วชีวิตเขาประสบความสำเร็จจริงๆอันนี้มันก็คือเป็นการ confirm ครับเพราะว่าหนังสือมันเกิดจากคนที่เขาสำเร็จแล้วเนาะเขาถึงมาเขียนเล่าชีวประวัติเรื่องราวของเขาเราแค่ต้อง เอาออกมานะครับเอา อะไรบางอย่างจากหนังสือเอาออกมาลองเอาออกมาปรับใช้เอามา adapt ใช้กับชีวิตของเรานะครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับสำหรับชาวราศีธนู Contact ครับ หมายเลข6 Contact คือการติดต่อนะครับการติดต่อการ ได้พบปะพบเจอนะครับก็ได้แล้วก็ blossoming abundance จริงๆแล้วเนี่ย มันเหมือนเป็นพลังงานที่เท่าเทียมกันในไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่า พลังงานที่เท่าเทียมกันพลังงานที่คุณรู้ตัวทั่วพร้อมถ้าคุณตามทันความคิดตามทันอารมณ์ตามทันความรู้สึกของคุณแล้วคุณเปลี่ยนมันเป็นคลื่นพลังงานที่ดีได้แน่นอนครับ blossoming abundance blossom คือการเบ่งบานคือการเติบโตนะครับคือแบบ abundance มันก็คือความอุดมสมบูรณ์ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งอ่ะมันไม่ใช่แค่เงินครับแต่มันเป็นความรักมันเป็นความสุขมันเป็นการงานนะครับมันเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหมายเลข3ครับกับหมายเลข6เนี่ย33นะครับหมายเลข9เนาะ มันก็อาจจะพูดถึงชีวิตของคุณกำลังก้าวไปข้างหน้าก็ได้สิ่งที่คุณอาจจะต้องทำครับคือการ สื่อสารกับตัวเองนะครับในแง่ที่ดีกับตัวเองก็ได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณผมรู้สึกว่ามันเห็นจังหวะ การเติบโตการเบ่งบานที่ดีสำหรับคุณหมายเลข3เป็นหมายเลขของ The Empress ได้ด้วย The Empress คือการเจริญเติบโตงอกงาม The Empress คือสบายสบายชิลๆมีเงินนะครับมีความสุขกับเงินคือบางคนอะ รวยนะครับมีที่ดินมีนู่นมีนี่แต่ยังมีความทุกข์อะผมก็ไม่เข้าใจ เนาะบางคนรวยแล้วแหละรวยแบบรวยเลยนะครับแต่ก็แบบเห็นไหมครับถึงแม้ว่าเราจะมีเงินกี่ล้านก็ตามมีที่ดินกี่ไร่ก็ตามเราก็ยังมีความทุกข์อยู่เลยผมก็เลยมองว่า ความทุกข์กับความสุขอ่ะมันคือธรรมชาติของชีวิตมันเหมือนตาชั่งอ่ะ เนาะ มันต้องมีสองด้านอ่ะมันถึงจะสมบูรณ์ชีวิตเราใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า อะไรจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับชาวธนู Nine of Cup Nine of Cup คือคนที่มีความสุขกับตัวเองมากๆชาวธนูเนี่ยมาลิงก์กับไพ่ใบนี้เลยนะครับคือการคิดบวก อยู่ ในสถานที่ที่มีความสุขคือการที่เรามีความสุขอะครับคือมันเริ่มต้นจากปัจจุบัน มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีอะไรก่อนคุณถึงจะมีความสุขก็ได้นะครับการที่คุณได้นั่งดูซีรีส์คุณก็มีความสุขได้การที่คุณได้เล่นเกมคุณก็มีความสุขได้การที่คุณมีอ่านหนังสือคุณก็มีความสุขได้ ผมยกตัวอย่างนิดนึงนะครับคือผมก็ขับรถ เนาะแล้วไปเจอบ้านบ้านหนึ่งผมขับ2วันติดแล้วเห็นคุณป้าท่านหนึ่งนั่งอ่านหนังสือ ตอนเย็นๆผมก็ เฮ้ยมันดูมีความสุขจังเลยอ่ะดูมันสงบจังเลยอ่ะดูเขาแบบ กินขนมไปนั่งอ่านหนังสือไปทำไมสบายจังเห็นไหมครับคุณแค่หารูปแบบความสุข ในปัจจุบันของคุณให้เจอครับไม่ว่ามันคืออะไรครับ ชีวิตขับเคลื่อนด้วยความสุข จริงๆและความสุขมันก็คือพลังงานของ High Vibration เมื่อมันเป็น High Vibration หรือพลังงานของคลื่นความถี่สูงเนี่ยมันก็จะทำให้คุณนะครับได้รับ สิ่งที่มันเป็นคลื่นความถี่สูงเหมือนกันกับคุณนั่นเอง อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้ครับ Page of Swords ครับ ไม่รู้ว่าคุณจะมีการเซ็นสัญญา sign contract งานนะครับการเรียนนะครับหรือเปล่าหรือใครที่แบบรอพวกวีซ่านะครับอะไรต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มที่อาจจะได้นะผมใช้คำว่าแนวโน้มแล้วกันนะครับมี Page of Coins ครับ หรือคุณอาจจะมองหาการลงทุนนะครับมองหาการเติบโตการทำงานใหม่ๆได้ไหมก็ได้ Page of Swords มันคือไอเดียละนะครับมันคือไอเดียมันคือการกล้าตัดสินใจ ทำ ในสิ่งที่คุณอยากจะทำในเสียงเรียกของหัวใจของคุณนะครับ Page of Coins กับ Page of Swords เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นการเริ่มต้นการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง ที่คุณอาจจะไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนก็ได้ อาจจะเป็นการไป take course เรียนเพิ่มเติม ในคอร์ส ออนไลน์บางอย่างก็ได้ อาจจะเป็นการเรียนต่อในสายงานต่อปริญญาโทปริญญาเอกก็ได้ อาจจะเป็นการได้รับการแบ่งปัน เงินบริจาคเงินนะครับหรือให้คุณค่าดีๆบางอย่างออกไปก็ได้มันมีการให้การรับเกิดขึ้นมา Six of Cups ครับคือการให้การรับตราบใดที่คุณหมั่นส่งกระแสจิตดีๆหมั่นส่งความรู้สึกดีๆหมั่นส่งคำพูดดีๆนะครับหรือแบ่งปัน อะไรก็ได้ที่คุณมีออกไปให้กับสังคมออกไปให้กับผู้อื่นออกไปให้กับคนที่ต้องการมันจะมีการตีกลับมาครับของ สิ่งที่คู่ควรสำหรับคุณ Six of Cups ครับมันคือการให้และการรับมันต้องมีการให้และการรับ give and take เหมือนกันครับจักรวาลอะเมื่อคุณสั่งอะไรออกไปกับจักรวาลจักรวาลก็จะมีการตอบรับและส่งสิ่งนั้นกลับมาทำไมเราถึงต้องโฟกัสอยู่ในมุมมองบวกเพราะว่าความคิดของคุณที่ส่งออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวินาทีทุกวินาทีอะถ้าคุณไม่กลั่นกรองความคิดมันจะเป็นคลื่นพลังงานลบและจักรวาลก็จะส่งมาเป็นสิ่งลบๆให้กับคุณนั่นเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับอะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณผมรู้สึกเห็นเหมือนชื่อเสียงเห็นเหมือนความรุ่งเรืองนะครับเห็นเหมือนการ ได้ไปอยู่ในจุดที่คุณอยากจะอยู่ได้ไปอยู่ในชีวิตที่คุณอยากจะใช้นะครับมีความสุขมากขึ้นก็ได้หรือบางคนเอาเงินไปต่อเงินเอาเงินไปลงทุนนะครับหรืออาจจะมีโอกาสที่คุณไปหยิบยืมเงินหรือกู้ยืมเงินอะไรต่างๆแล้วก็อาจจะได้ก็ได้หรือบางคนนะครับอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจนะครับหรือมีโอกาสได้สิ่งของบางอย่างใหม่ๆที่คุณอยากจะได้อาจจะเป็นรถอาจจะเป็นบ้านนะครับหรือสิ่งที่คุณหวังไว้ก็ได้ดังนั้นคุณอยากจะได้อะไรคุณแค่โฟกัสครับวางแผนถ้าคุณมีเงินคุณก็ซื้อ <laughs> ใช่ไหมครับง่ายๆเนาะถ้าเรามีเงินเราก็ซื้อครับหรือมันอาจจะเป็นเงิน จากกองทุนเงินจากการลงทุนนะครับในทองในที่ดินอะไรต่างๆมันงอกเงยขึ้นมาก็ได้ หรือมี contact ในที่นี้มันอาจจะเป็นธุรกิจก็ได้นะครับคุณอาจจะลองทำธุรกิจเล็กๆของตัวเองเปิดกิจการเล็กๆของตัวเองก็ได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับก็ดูเป็นเงินดูเป็นทองดูมีความสุขผมราศีธนูผมขอเปิดรับตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ The Star ดูมีความหวังอะ ตราบใดที่คุณยังมีความหวัง The Star มากับ Optimism เนี่ยมันคือการคิดบวกใช่ไหมครับคือความหวังความศรัทธาหรือความเชื่อมั่นในตัวเองอ่ะมันคือพลังงานที่ดีมากๆที่จะขับเคลื่อนชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะครับ ลองมาดูกันครับว่า อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้ครับจริงๆเนี่ยในไพ่ Page of Swords เนี่ยมันเหมือนผมเลยผมกำลังวางแผนนะครับว่าจะไปเรียนเพิ่มในบางสิ่งบางอย่างนะครับ กำลังหาครูอยู่ อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้ Inspiration นี่เลยหมายเลข19 Inspiration มันก็คล้ายๆ The Star มันคล้ายๆ Page of Swords มันคล้ายๆ Page of Coins คือ มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอยากจะใช้ชีวิตหรือเกิดเป็นไอเดียหมายเลข3หมายเลข3คือ การรวมกันของพ่อแม่ลูกแล้วเกิดเป็นตัวพ่อแม่แล้วก็เป็นลูกใช่ไหมมันเปรียบเสมือนเหมือนการคลอดบางสิ่งบางอย่างมันเปรียบเสมือนไอเดียดีๆบางสิ่งบางอย่างดังนั้นผมรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ inspiration คนอื่นได้หรือคุณจะ ได้พบแรงบันดาลใจแรงจูงใจครับ ในการทำงานในการใช้ชีวิตของคุณนั่นเองหรืออีกอย่างหนึ่งคือการออกไปหาแรงบันดาลใจถ้าคุณรู้สึกว่า หมด passion หมดไฟ ลองออกไปท่องเที่ยวลองออกไปหาแรงบันดาลใจดู อะไรที่จะเกิดขึ้นนะครับสำหรับคุณเร็วๆนี้ มันเป็นเหมือนเทพสององค์อะครับผมรู้สึกว่านี่ก็อาจจะเป็นการนำทางหรือเป็นคุณอาจจะได้ไอเดีย บางอย่างมาแล้วมาต่อยอดในงานต่อยอดในธุรกิจต่อยอดในโปรเจกต์ ของคุณก็ได้ครับ เป็นเทพเนาะเป็นเทวีไอซิสด้วยเทวีไอซิสเนี่ยเป็นเทวีอะครับของอียิปต์ที่เกี่ยวกับ manifestation เกี่ยวกับเวทมนต์เกี่ยวกับพลังจิตเกี่ยวกับการใช้ กระแสจิตดึงดูดก็ได้นะครับ แล้วก็มี sexuality หมายเลข21ไพ่ใบนี้คือความสุข sexuality อะครับคือพลังงานของเซ็กก็ได้พลังงานของเซ็กมันจะไปอยู่ในจักระที่2หรือ circle จักราก็คือจักระของความสุข นะครับดังนั้นไพ่ใบนี้ผมรู้สึกว่าถ้าใครนะครับรู้สึกว่า เซ็กเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้มีเลยนะครับ อาจจะต้องมี <laughs> จริงๆ เพราะมันเป็น sexuality คือความเซ็กซี่คือเซ็กคือการสัมผัสคือการจับการทัชคู่รักหรืออะไรต่างๆการมอบการแบ่งปันความรักความเห็นอกเห็นใจการ caring กันหรืออีกอย่างหนึ่งในไพ่ใบนี้คือการทำตัวเอง ให้ดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับการออกกำลังกายการทานอาหารนะครับการพักผ่อนที่เพียงพอหรือ mindset ดีๆนะครับมันทำให้คุณมีเสน่ห์มันเป็นในลักษณะของเสน่ห์ก็ได้ที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่ง sexuality มันก็อาจจะเป็นในลักษณะความสัมพันธ์ของมีคนเข้ามานะครับหลงคุณนั่นแหละ หรือคุณไปหลงใครหรือใครมาหลงคุณเดี๋ยวลองมาดูกันครับคำแนะนำนะครับ สำหรับชาวราศีธนู คำแนะนำครับสำหรับชาวราศีธนู empowerment พลังงานทั้งหมดอยู่ในตัวคุณเลยนะครับจริงๆ empowerment มันคือ power มันคือพลัง มันคือ ผมจะบอกว่ายังไงดีอะครับมัน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างอะครับมันมาจากการตั้งต้นของจิตคุณจากความคิดของคุณดังนั้น คุณจะเป็นใคร คุณจะได้อะไร จะมีสิ่งใดเข้ามา คุณคือคนที่กำหนดหมดเลย คุณสามารถควบคุมได้ในอารมณ์ในความคิดของคุณให้เกิดอะไรขึ้นได้ แต่สถานการณ์ภายนอก เหตุการณ์บ้านเมือง หรือบุคคลอื่นอะที่คุณอยากจะไปเปลี่ยนเขาเนี่ย คุณไม่สามารถไปเปลี่ยนได้ คุณไม่สามารถ control ได้ สิ่งที่คุณ control ได้ก็คือพลังงานในตัวเอง จิตคุณ ความคิดคุณ อารมณ์คุณ หรือการกระทำของคุณนั่นเอง ถ้าคุณอยากจะทำอะไรอะครับ แล้วคุณรู้สึกว่ามันดีกับคุณอะ คุณทำไปเลยครับ จริงๆ ผลมันจะออกมา ผิดหวังล้มเหลวนะครับ หรือสำเร็จ หรือได้รับสิ่งดีๆอะ มันสำหรับผม ผมรู้สึกว่า ความล้มเหลวหรือความผิดพลาด ความผิดหวัง มันคือบันไดที่ทำให้เราไป อยู่ในจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ มันทำให้เราได้รู้ว่า เฮ้ย เราไม่ควรทำแบบนั้น ถ้าทำเดี๋ยวมันจะพลาดอีกอะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นผมรู้สึกว่า empowerment เนี่ย ตัวคุณมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่นะครับ ชาวราศีธนู จงใช้มันครับในการขับเคลื่อนชีวิต ยิ่งพลังงานบวกเนี่ย คือที่สุดสำหรับคุณจริงๆ พลังงานของบุญนะครับ พลังงานบุญ ผมรู้สึกว่าพลังงานบุญกับพลังงานบวกมันคือเดียวกัน มันคือคลื่นความถี่เดียวกัน บทสวดมนต์ก็คือการที่ คุณปรับคลื่นความถี่ของตัวเอง เหมือนกันนะครับ แต่ การสวดมนต์ที่เป็นบทสวด ภาษาบาลีอะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจความหมายอะ มันก็เหมือนกับ คุณไม่ได้ซึมซับ ความหมายของมัน แล้วคือถ้าคุณอ่านความหมายไปด้วย คุณจะได้รู้ว่าบทความนั้นข้อความนั้นมันหมายถึงอะไรนะครับ มันจะช่วยเพิ่มพลังงาน ในตัวคุณนะครับ ดังนั้นเนี่ย ชาวราศีธนูครับ อะไรจะเกิดขึ้นสำหรับคุณเร็วๆนี้ ผมรู้สึกว่า ชีวิตที่ดีขึ้นครับ ดีกว่าเดิมขึ้นแน่นอน ตราบใดที่คุณคิดว่ามันดีกว่าเดิม ชีวิตคุณต้องดีกว่าเดิม มันจะดีกว่าเดิมนะครับ แน่นอน ก็น่าจะครบถ้วนครับ ชาวธนูก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุน ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอบคุณครับ